สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เอาอีกแล้วเกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้อย่างรุนแรง ที่โรงไฟฟ้าของประเทศรัสเซีย เสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและลูกพี่ใหญ่ไปไหนพบเผด็จการปูตินผู้นำรัสเซีย เยือนประเทศอาเซอร์ไบจานเพื่อกระชับความสัมพันธ์ แต่ในภูมิภาค Kursk ถูกทหารยูเครนบุกโจมตีต่อเนื่อง และสามารถยึดหน่วยทหารปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซียในภูมิภาค Kursk ยึดปืนใหญ่และยุทโธปกรณ์ได้หลายอย่าง รวมถึงจับทหารรัสเซียเป็นเชลยศึกจำนวนมาก และบล็อกเกอร์สายข่าวทหารรัสเซีย เดินทางออกจากพื้นที่แนวหน้าการรบเพื่อไปยังภูมิภาค Kursk แต่ในระหว่างทางก็ถูกโดรนของกองทัพยูเครนติดตามตลอด ไม่รู้ว่าจะถูกโจมตีตอนไหน และกองทัพยูเครนส่งโดรนโจมตีฐานที่มั่นและยานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียในภาคตะวันออกของยูเครนใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบ ระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้ปริศนาอีกแล้วนะครับ ที่ประเทศรัสเซียที่มีข่าวจากแหล่งข่าวต่างประเทศรายงานไว้ว่าได้เกิดเหตุระเบิดและไฟไหม้ปริศนาที่สถานีไฟฟ้าของประเทศรัสเซียครับที่ตั้งอยู่ในเมืองมารินนะครับภูมิภาคเคเมโรโวนะครับพี่น้องที่มีเหตุการณ์ที่ไฟได้ลุกไหม้อย่างรุนแรง ก่อนที่ไฟลุกไหม้นั้นก็มีการระเบิดเกิดขึ้นแล้วนะครับพี่น้องจากภาพวิดีโอที่ปรากฏที่แสดงให้เห็นว่าค่ำคืนที่มืดมิดก็ยังมีแสงสว่างจากระเบิดและไฟไหม้โรงไฟฟ้าของประเทศรัสเซียแห่งนี้นะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลแบบนี้นะครับไม่สามารถจ่ายไฟฟ้าให้กับพื้นที่ของประชาชนชาวรัสเซียได้ต่อไป หรือให้กองทัพรัสเซียได้ต่อไปนะพี่น้อง ซึ่งข่าวก็ไม่ได้รายงานนะครับว่าถูกโดรนของยูเครนโจมตีหรือไม่ แต่มีการระเบิดขึ้นก่อน ถ้าไม่ถูกโดรนของกองทัพยูเครนก็ถูกการวางระเบิดแน่นอนครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นงานนี้ทำให้ประชาชนชาวรัสเซียไม่มีไฟฟ้าใช้กันเลยทีเดียวนะครับ จากการระเบิดที่รุนแรงของสถานีไฟฟ้าย่อยของกองทัพรัสเซีย ในเมืองมารินภูมิภาคเคเมโรโวแบบนี้นะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมแบบนี้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีกันเลยทีเดียว และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนะครับ ได้หันหลังให้กับสงครามแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ถูกกองทัพยูเครนรุกหนักในภูมิภาค Kursk นะครับพี่น้องแต่วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนั้น กลับไปเยือนประเทศอาเซอร์ไบจานซะงั้นนะครับพี่น้องที่ข่าวได้รายงานไว้ว่าทำไมท่านผู้นำถึงหันหลังให้กับสนามรบบ้านตัวเองแบบนั้น เมื่อวานนี้นะครับท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาค Kursk ของกองทัพรัสเซียที่ถูกกองทัพยูเครนลุกคืบอย่างหนักนะครับ แต่ทางประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียได้ออกเดินทางไปที่เมืองบากู เมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานนะครับ ซึ่งเป็นการเยือน อย่างเป็นทางการด้วยนะครับเป็นเวลา 2 วันเพื่อหารือเกี่ยวกับความก้าวหน้าของความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างรัสเซียและอาเซอร์ไบจานตลอดจนจัดการกับข้อกังวลต่างๆในระดับโลกและระดับภูมิภาคนะพี่น้องซึ่งวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนะครับก็มาเยือนประเทศอาเซอร์ไบจานในช่วงนี้นะครับช่วงที่ยูเครนลุกคืบอย่างหนักแสดงว่าอาจจะหาทางหนีหรือเปล่านะครับพี่น้องเพราะว่ากองทัพยูเครนก็บุกโจมตีอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคคูดของประเทศรัสเซียเองรวมถึงทำลายสะพานหลายแห่งที่จะมีทหารรัสเซียมาเสริมกำลังบำรุง ที่ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำต่างๆในภูมิภาคคูดนะครับถึงตอนนี้กองทัพรัสเซียก็ระส่ำอย่างหนักในภูมิภาคคูดนะครับถูกกองทัพยูเครนโจมตีอย่างต่อเนื่องแล้วผู้นำรัสเซียออกมาเยือนพื้นที่ต่างประเทศในประเทศอาเซอร์ไบจานแบบนี้อีกก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะแน่นอนนะพี่น้องเพราะว่าในประเทศตัวเองยังวุ่นวายอยู่เลยแต่ตัวเองนั้นกลับไปเยือนประเทศอื่นแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวโลกสงสัยครับว่าอาเซอร์ไบจานมีดีอะไรปูตินถึงได้ไปเยี่ยมอาเซอร์ไบจานในช่วงเวลาแบบนี้นะครับซึ่งก็เหมือนกับประเทศยูเครนนะครับแต่ทาง zelensky ผู้นำยูเครนไปเยือนเพราะต้องการความสัมพันธ์ด้านการทหารนะครับพี่น้องเพื่อโอกาสที่จะได้อาวุธจากชาติพันธมิตรนะครับมาช่วยยูเครนในการรบกับรัสเซียต่างจากผู้นำรัสเซียนะครับไปเยือนอาเซอร์ไบจานในช่วงเวลาแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะถูกต้องแน่นอนนะครับและตัดภาพมาที่การสู้รบในภูมิภาคคูดที่กองทัพยูเครนลุกคืบอย่างหนักนะครับในพื้นที่ของประเทศรัสเซียซึ่งยังคงดุเดือดนะครับล่าสุดกองทหารของกองทัพรัสเซียของหน่วยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 305 ซาคาลานะครับได้ยอมแพ้ยอมจำนนต่อทหารรบพิเศษของยูเครนหลังจากการโดนแทรกซึมจากแนวหลังและโจมตีส่งผลให้ทหารยูเครนจับกุมทหารรัสเซียที่บาดเจ็บและยึดปืนใหญ่รุ่น MT-12 ที่ประจำในจุดนี้ได้ตามภาพนิ่งที่ปรากฏนะครับที่มีทหารรัสเซียถูกทหารยูเครนจับกุมเป็นเชลยศึกรวมถึงยึดยุทโธปกรณ์ได้หลายอย่างด้วยกันครับนอกจากปืนใหญ่ MT-12 ที่มีภาพโชว์ว่ายึดได้นะครับก็ยังมีการยึดยานพาหนะของกองทัพรัสเซียและยุทโธปกรณ์อาวุธของกองทัพรัสเซียที่เป็นของหน่วยทหารปืนใหญ่ที่ 305 ซาคาราของรัสเซียแห่งนี้ได้เช่นกันนะครับงานนี้กองทัพยูเครนก็รุกคืบอย่างต่อเนื่องนะครับและสามารถเล่นงานทหารรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องเช่นกันจนทำให้สามารถยึดยุทโธปกรณ์เทพรวมถึงจับทหารรัสเซียเป็นเชลยศึกได้ในที่สุดนะครับตามภาพนิ่งและวิดีโอขึ้นบางส่วนนะครับพี่น้องที่มีการแสดงให้เห็นว่าจับทหารรัสเซียเป็นเชลยศึกได้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทหารรัสเซียเหล่านี้ก็จะถูกทหารยูเครนลงโทษสถานหนักรวมถึงนำไปซักถามหาข้อมูลทางทหารต่อไป และนำไปเป็นกองทุนแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกกันนะครับระหว่างทหารรัสเซียและทหารยูเครนที่กองทัพยูเครนนั้นก็ต้องเอาเชลยศึกยูเครนออกมาจากการถูกจองจำจากกองทัพรัสเซียให้ได้เหมือนกันนะครับและเชลยศึกเหล่านี้ของกองทัพรัสเซียก็จะไปเป็นกองทุนเพื่อแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกเพื่อนำทหารยูเครนที่ถูกจับตัวไปออกมาจากการถูกจองจำจากกองทัพรัสเซียให้ได้ต่อไปนะครับรายการต่อมานะครับเป็นข่าวที่รายงานไปว่าบล็อกเกอร์สายข่าวทหารชื่อดังของรัสเซียที่ชื่อช่องโรมานอฟนะครับกำลังเดินทางออกจากพื้นที่แนวหน้าการรบในภาคตะวันออกของยูเครนไปยังภูมิภาค Kursk นะครับที่ได้กล่าวว่าฝ่ายบริหารของรัสเซียนั้นไม่ได้สนใจที่จะอพยพประชากรออกจากพื้นที่และตอนนี้สะพานถูกทำลายหมดแล้วมันจะยิ่งซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกเขาเสริมว่าตอนนี้ในขณะที่เขากำลังเดินทางตามทางหลวงก็ได้มีโดรน FPV ของกองทัพยูเครนพร้อมกับโชว์การแจ้งเตือนว่ามีโดรนติดตามด้วยนะครับบินว่อนไปทั่วเพื่อสแกนทางหลวงในกรอบสีแดงในพื้นที่ว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องซึ่งถือว่าการเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ของบล็อกเกอร์สายข่าวทหารโรมานอฟของกองทัพรัสเซียนั้นเป็นการยืนยันตำแหน่งของทหารยูเครนนะครับจากคำพูดของโรมานอฟได้ว่าตอนนี้ทหารยูเครนนั้นได้รุกคืบไปไกลกว่าที่คาดการไว้ว่าอย่างนั้นนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นนะครับงานนี้กองทัพยูเครนก็ได้รุกคืบอย่างต่อเนื่องจนส่งผลให้มีการใช้โดรนติดตามบล็อกเกอร์สายข่าวทหารของกองทัพรัสเซียแบบนี้นะครับพี่น้องที่กำลังเคลื่อนย้ายไปที่ภูมิภาค Kursk แต่เขาก็ยังโชคดีนะครับที่ไม่โดนทหารยูเครนโจมตีตอนนี้นะครับแต่อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานไปว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ใช้โดรนพลีชีพเล่นงานยานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งปัจจุบันก็มีการสู้รบกันอย่างหนักเช่นกันไม่แพ้กับภูมิภาค Kursk ของประเทศรัสเซียที่ถูกยึดครองโดยกองทัพยูเครนในตอนนี้นะครับซึ่งงานนี้กองทัพยูเครนก็ได้รายงานไว้ว่าได้ส่งโดรนพลีชีพรวมถึงโดรน FPV นะครับถล่มทำลายตำแหน่งของยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียที่มาลุกรานประเทศยูเครนแบบนี้สุดท้ายก็ทำให้พุ่งใส่ไปเต็มๆและเกิดระเบิดแตกกระจายเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับทำให้กองทัพรัสเซียสูญเสียยุทโธปกรณ์ขั้นเทพจำนวนมากจากอาวุธราคาถูกของกองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองนะครับเพราะว่ามาลุกรานเขาก่อนช่วยไว้ได้สุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ